มารู้จักกับ OpenAthens ระบบที่จะเปลี่ยนการเข้าถึงฐานข้อมูลของคุณให้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม OpenAthens คือระบบยืนยันตัวตนแบบ Single Sign-On ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยได้ โดยไม่ต้องใช้ VPN ไม่ว่าจะใช้งานอยู่ภายในมหาวิทยาลัย หรือภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย ก็สามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลได้ เพียงเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอีเมล Office 365 ของมหาวิทยาลัย ก็สามารถเข้าถึงฐานข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดายทุกที่ ทุกเวลา ทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ระบบจะจดจำสถานะการใช้งานได้นานถึง 8 ชั่วโมง โดยไม่ต้องล็อกอินซ้ำระหว่างใช้งาน วิธีการเข้าสู่ระบบไปที่เว็บไซต์ my.openathens.net พิมพ์ RMUTT ในช่องค้นหาสถาบัน เลือก Login using RMUTT 365 Account คลิกที่ตัวเลือกของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เข้าสู่ระบบด้วยการล็อกอินอีเมลมหาวิทยาลัย โดยใช้บัญชี Office 365 ของผู้ใช้งาน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว สามารถเข้าถึงฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่มหาวิทยาลัยบอกรับผ่านหน้า MyAthens ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาฐานข้อมูลจากแหล่งอื่น หากใช้งานจากคอมพิวเตอร์สาธารณะ ควรล็อกเอาท์ออกจากระบบและเว็บไซต์อีเมลทุกครั้งหลังใช้งาน ห้องสมุดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.library.rmutt.ac.th Line Official @261PXUHC Facebook eLibrary RMUTT อนาคตที่คุณสร้างได้ เริ่มต้นจากการเข้าถึงข้อมูลที่ใช่ OpenAthens ทางเชื่อมสู่โลกแห่งคลังปัญญา RMUTT Library คือพลังสนับสนุนที่จะไม่หยุดเคียงข้างคุณ